หาเดินเลาะไปครับผม นี่ก็ใกล้เวลาค่ำมืดแล้ว ก็จะถึงเวลากลับห้องแล้วครับผม ก่อนจะถึงห้องก็ผ่านสวนส้มโอก่อน <laughs> ทุกคนดู สวนส้มโอ สวนส้มโอของคนเจ๊กนี่คือ สวนนี้ผมพามาดูแล้วรอบหนึ่ง เป็นสวนที่ไม่มีคนดูแลครับ ดูสิ ส้มโอ ทุกคนเห็นไหม ดก ดกมากครับ แล้วก็หล่นทิ้งครับผม แล้วก็หล่นทิ้งหมดจ้ะ ดูสิครับ ดูสิครับ หล่นทิ้งหมด ข้างในเต็มเลยทุกคน ก็น่าเสียดายนะครับเนาะ น่าเสียดาย แล้วก็ฝรั่งก็ ดูสิครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาไปอยู่ทางไหนตรงไหนนะครับเนาะ แล้วบ้านนี้เขาก็จะเป็นแบบว่า ถ้าเขาไม่อนุญาตก็คือทำอะไรของพวกนี้ไม่ได้ครับผม คือเราจะมาเก็บกินตามอำใจเพอนี่ไม่ได้หรอกครับ มะนาวครับผม มะนาวเนี่ยน้ำเยอะมาก เราไม่สามารถทำอะไรได้ครับผม เราได้แค่ดูเขาร่วงเขาทิ้งไป แต่ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนแบบว่าแจกจ่ายกันไปอะครับผม แต่ก็อยู่ที่คนอีกเหมือนเดิมครับผม อยู่ที่คนว่าจะให้หรือเปล่า ใช่ไหมครับทุกคน ถ้ามันเหลือกินเหลือใช้เราก็แบ่งแบ่งกันไปนั่นแหละครับ แต่ที่ผมเห็นแล้วผมก็ โอ้ ตกใจ เสียดายของครับผม เสียดายของครับ ก็เก็บไปขายนี่ก็ได้ตังค์เยอะนะครับเนี่ย แต่เราก็อย่างว่าแหละ เราไม่รู้ว่าเจ้าของเขาไปอยู่ตรงไหนเนาะทุกคนเนาะ อุ้ย โอ้ เปิดประตูตกใจเลย แม่ขนลุกซู่เลยทุกคน โอ้ ดีนะ <sighs> แหม เราขี้ตกใจอยู่ด้วย นี่ครับก็สวน นี่เดินกลับบ้านครับผม กำลังเดินกลับ เพราะว่าเดินมาช่วง 2 ชั่วโมงได้แล้ว มาทำนี่แหละครับ <laughs> ทำคลิป สำหรับคนที่มีเวลาว่างๆ สำหรับผมก็จะประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะทำอะไรแล้ว วันหยุดเราก็มาหาทำคอนเทนต์ทำคลิปของเราไป ไม่อยากให้มันเสียเวลาทิ้งไปแต่ละวัน เราก็เป็นความชอบด้วยครับผม แล้วก็สู้ทุกอย่างครับผม ไม่ว่างานไม่ว่าอะไร แล้วก็สู้ของเราเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน โอเคจ้ะ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันคลิปต่อๆ ไปเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม อย่างที่เห็นไปนั่นแหละครับ ว่าเป็นอะไรยังไง ข้างบ้านเขาก็จะประมาณนี้ครับ ของคนเจ๊ก เงียบครับ บ้านนี้เขาเงียบ โอเคจ้ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า